This is it, everyone.
ทีเนี้ยทุกคน
I can't believe it.
ไม่อยากจะเชื่อเลย
We'd still be hanging out, Peppermint.
ไม่คิดว่าเรายังจะชิลกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
I didn't think we'd be teaming up with Vandelay's own staff either.
ไม่ ไม่ได้คิดว่าเราจะ team up กับพนักงานของวันเดเลเหมือนกัน
Not in my weekly schedule.
มันไม่ได้อยู่ในตารางอาทิตย์ของฉันเลยนะเนี่ย
We're gonna be okay?
ชัวร์ใช่ไหมว่าเราทุกคนจะโอเค
From Mister Chai.
ผมได้เรียนรู้จากคุณชัยมาเยอะเลย และคุณต้องชิลบ้าง
Yeah.
ใช่ว่าไงครับ ใช่
I do trust you.
ฉันเชื่อใจ นาย
You know that, right?
นายรู้ใช่ไหม
Couldn't have done it on my own.
ลุยคนเดียวไม่ไหวหรอกเรื่องนี้ ถึงเคลวันเดเล่ออฟฟิศแล้วออฟฟิศของเคลวันเดเล่ทุกคนพร้อม
It's just you and us, Kale.
แค่นายกับเราแล้วเคล
Nothing's gonna come between us.
ไม่มีอะไรขวางอีกแล้วอะอะไรครับ แม่เหรอ
Peppermint?
เปปเปอร์มินต์
You're here?
แม่อยู่นี่
I never left.
แม่ไม่เคยไปไหน อะไรครับเนี่ย อ้าว
And that's as far as you'll come.
อะไรเนี่ย แล้วก็มาไกลได้แค่นี้แหละพวกเธอ
Mom,
แม่
what are you doing?
แม่ทำอะไรเนี่ย
I tried to find you. It- it- Kale's here, and there's this
หนูพยายามตามหา แม่แล้วเคลก็อยู่นี่ แล้วก็สเปกทราแม่รู้
To help him.
แม่สัญญาว่าจะช่วยเขา
Who gets in the way.
ไม่ว่าใครจะมาขวางก็ตามร็อกแซน
You'd never do something like this.
ไม่นะ คุณไม่มีทางทำอย่างนี้ แน่นอน
Unless she's being controlled by
แต่ว่าเธออาจจะถูกควบคุมโดยสเปกทราอยู่
Finest work.
งานดีสุดของเคลเลย
Seduce even the most stubborn of minds.
มันสามารถควบคุมได้แม้กระทั่งคนที่หัวดื้อที่สุด
It on your own mother.
How else could I have
ใช้กับแม่ตัวเองงั้นเหรอ
I wasn't mommy's favorite.
จะทำยังไงได้ ล่ะ
Let her go.
ไม่ใช่คนโปรดของแม่ซะหน่อย ปล่อยเธอไป ก็รู้ว่าเธอคิดว่าสเปกตรามันแย่มากๆ แต่ฉันไม่เห็นด้วย
The Vandelay ecosystem.
แค่ขีดดันคนเข้ามาใน Vandelay ecosystem เท่านั้นเอง
Plan to sell more product.
แผนซับซ้อนขนาดนี้เพื่อที่จะขายของเพิ่มเนี่ยนะ
How difficult it is to make something people actually
เธอรู้ไหมว่าสร้างสินค้าที่คนอยากจะซื้อจริงๆมันยากขนาดไหนโคตรยากบอกเลย เฮ้ยโมเดลใหม่อย่างนั้นเหรอ คือแล้วมันสีอะไรล่ะ โมเดลไหน ขนาดเท่าไหร่ ความเร็วขนาดไหน แล้วคนต้องใช้จริงๆหรือเปล่าไอ้ความเครียดตรงนั้นน่ะจะหายไปหมดเลย เพราะว่าเราแอบตัดสินใจให้เขาอยู่ยังไงล่ะ นั่นมันทาสชัดๆ ฉันปลดปล่อยพวกเขาต่างหาก ด้วยความจริงของการมีชีวิตที่ดีขึ้น
This is so corporate.
นี่มัน
I know,
บริษัทสุดๆ ใช่ไหมล่ะ ดูสินาย ดูนายสิ อยากได้ของใหม่ Armstrong Enhancement เพื่อจะกลายเป็น Rockstar
You're nothing without my technology.
แกมันไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดเหมือนเทคโนโลยีของฉัน
You'll help bring even more
นายถูกดึงเข้ามา และนายก็จะทำให้ลูกค้าเราเยอะขึ้น Project Armstrong มีไว้เพื่อที่จะช่วยคนมันเป็นไอเดียของแม่ Spectra มันเป็นของฉัน แล้วดูสิใคร control ตอนนี้ แบม
Time for Spectra's wireless test run.
ได้เวลาลอง
Keep an eye on your buddy Chai.
Spectra Wireless Test Run แล้ว จับตาดูชัยให้ดีนะ
No!
ไม่นะ
So close!
ใกล้ถึงแล้วเชียว อ้าว เละ
Stealing my technology and then
ขโมยเทคโนโลยีของฉัน และเรียกตัวเองว่า Rockstar อย่างนั้นเหรอ
For doing what exactly?
เพื่อทำอะไร
I don't know what to do.
ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงแล้ว
Maybe Kale is right.
บางทีเคลอาจจะพูด ถูก
I'm nothing without this arm.
ฉันไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดไม่มีแขนนี่
Don't let him get to you.
ใช้อย่าให้มันป่วนนายได้
And it's because
นายนำเรามาที่นี่
of who you are.
But I
แล้วก็เป็นเพราะว่าเป็นตัวตนของนายเอง แต่ว่าฉันเอา
Mister Chai. It's a harmonic force field.
เราจะไม่ได้ มันไม่ใช่ความผิดของนาย มันคือ Harmonic Force Field Harmonic Force Field
You mean like sound?
หมายถึงเสียงอย่างนั้นเหรอ
But destroying it requires a huge amount of energy.
ใช่ แต่ว่าทำลายต้องใช้พลังงานสูงมากเลยนะ
With the frequency.
ถ้าเกิดฉัน sync กับ frequency นี้ได้
I have to at least try.
ฉันต้องลองสักหน่อยเนี่ย
It's not over yet.
มันยังไม่จบหรอกนะ
Stand back.
ทุกคนถอย ใช้ตุ่มๆใช่ไหม
Just remember.
แค่จำรู้สึกถึงดนตรี
Feel the beat.
ตึกตึกรู้สึกถึงตัวโน้ตไปครับ
You may not be slick, but you get it done.
นายอาจจะไม่เท่ แต่นายทำงานได้จบ
You might not see it.
นายอาจจะไม่เห็น ตือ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 
I like this new Chai. He's
อยากชอบไทยคนใหม่เนี่ยเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
Together.
เราอยู่ในนี้ร่วมกัน ตึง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 ได้ยังใกล้ละใกล้ละ
I, for one, Mister Chai, like your
ผมคนหนึงชอบกางเกงคนนะคุณชัย
Good enough.
ก็พอละมั้งนึกถึงคำชมของเพื่อนบ้าเอ้ย ตื่นตื่น ตื่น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  ตื่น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  นิดเดียวแล้วครับ
Chai,
ใช่
I do trust you.
ฉันเชื่อใจนายนะ
You know that, right?
นายรู้ใช่ไหม
And I know it now.
ฉันรู้แล้วตอนนี้ ตือ ตือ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  เรียบร้อยซิง
I don't need a guitar.
ไม่ต้องใช้กีตาร์ ก็ได้ฉันอะ
I am a rock star.
ฉันนี่แหละ Rockstar หล่อจังครับ อืม ไปเลยกัน ต่อ
I thought you said you didn't need a guitar.
ตอน แรกเห็นพูดว่าไม่ต้องใช้กีตาร์แต่ไม่แต่ว่าไอ้นี่มันเท่
Yeah, but this is much cooler. We can do this.
เราทำเรื่องนี้ได้
Finally, some peace and quiet.
ในที่สุดก็เงียบสักที
Someone get me a cortado.
ไปเอาโคตาด้วยฉันที
Only putting out decaf, sir.
อืม กาแฟตอนนี้ทำได้แค่ decaf ครับอะไรนะ
And now this.
และไอ้นี่อีกนะ นา โคตรเท่ แปดศูนย์แปดอย่างหล่อ
Hey, Kale! We got beef!
ไอ้เคล มา ต่อยกันไหม
Okay, screw this.
โอ เคเอาไงก็เอา
Do what you need to do, just stop them.
ทำอะไรก็ทำหยุดพวกเขาไว้ อ่ะปิดสะพานเฉย
Mission briefing! Team,
Mission Briefing ทีมแยกกันไป
split up. Let's get this jackass.
ไปกระทืบไอ้หมอนี่กัน เรามาทางนี้ครับ ไอ้เพลงรอบนี้มีคนร้อง เตะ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  เปิดขอบคุณครับ
Where do I...
แล้วฉัน ฉัน จัดการให้ชัยโอเค
All right!
ใช่นายต้องใช้ไอ้นี่นะ อุ้ยขอบคุณครับ
And we're in!
แล้วเราก็ไปต่อได้ อืมทุบกันทิ้งอย่างนี้เลย
You got this, Matt.
Cold?
ไอ้ยิงเล็งมาได้ไกล เล็งโอ้โหหลบไม่พ้น ลมพัดลมเพ เอาลมพัดไปอีกรอบ ตายแล้วนี่หว่า ไม่น่าหมดแค่ ชุดนี้แล้วมั้ง เอาเอาเอา นก
Got this, Max.
No problem, right?
Get him, Macaron.
Ready for this?
ยิงไอ้นกไปนะป้ามิน เอาไอ้พุทธอ๋อ อ้าวอ้าวมันบิน ผมขี่กีตาร์วืดเลย แล้วมินยิงให้ที พอแล้วมั้ง อ๋อ มา อืมตาย ข้อหาทำให้เราขี่กีตาร์วืด ไม่หล่อเลย
Easy routes out of service.
Hasn't stopped me yet.
ทางง่ายมันเจ๊ง มันหยุดฉันได้ไหมล่ะฉันหาทางอื่นก็ได้ มันมีทางมานึกว่าจะมีของให้เก็บบ้าเอ้ย ตือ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 อ่า ตือตืออ่าตือตืออ่า ไม่มีเนาะของเขิง
We're coming for you, Kale.
เราจะไปจัดการนายแล้วเทล โอ้ย โอ้โอ้อ้าว
Or maybe not.
หรือไม่
Mister Chai, now it is my turn to help you.
คุณ ชัย ที่นี้ตากับผมแล้วที่ช่วยคุณ ปยัง อ่ะอ่า
Great job, Cinnamon!
งานดีซิน นามอน
Shake it off, Chai.
ไม่ต้องใส่ใจโอเค
You're almost near the pass to the Spectra building.
ใกล้ถึงตึกสเปกตาแล้ว ทางไปตึก อ๋อ จะล่วงอะไรตรงนี้
Hey, Chai. How about a shortcut?
เฮ้ยชัย ฉันมี shortcut ให้ เฮ้ยทีนี้ overheat ให้เลย
Oh, you know me so well, Corsica.
ทำไมรู้จักฉันดีขนาดนี้เลยคอซิก้า
It's gonna be smooth sailing from here.
ตอนนี้ราบรื่นแน่นอน
Okay, I can see a...
โอ เค
What
ฉันเห็น แล้ว
the hell is that?
บ้าอะไรวะเนี่ย
Now for something you won't get past.
และตอนนี้เป็นสิ่งที่นายผ่านไม่ ได้
Get out of there, little guy!
Is that Sanzo's robot?
หุ่นยนต์ของซานโซ่อย่างนั้นเห
Looks like Kale put on the final touches.
รอ ตอนนี้เคลเอามาปรับแต่งรอบสุดท้ายอีก
Oh, crap!
โอ้บ้าเอ้ย มาจากไหนกันเยอะแยะครับเนี่ย
Get him, Macaron!
อ่าเอาไอตัว
Gonna roll up my sleeve.
Corsica, you got this?
อืม
One, two.
เอ้ยทีนี้ขี่กีตาร์ได้ เอออ่าไม่โดน พังแล้วนี่หว่าตัวนั้นไอตัวนี้ก็พังโอเค เอาอีกแล้วเหรอท่าตะกี้เลย
Ready for this?
Your turn. Get him, Macaron.
No problem, guy.
ลมพัด โอ้ย
Here we go.
Gonna roll up my sleeve.
พัดด้วย
Try this out.
เอานี่ไปกินไป
Try this out.
No problem, guy.
ช็อตอื้อ โอเคมันปองแปงปองแปงแล้วอะ อ้าวทำไม กดไม่โดนเลยอะไรวะ กดถูกจังหวะแล้วนะ สับสนวุ่นวายไปหนึ่งที หมด หมดครับ ไปต่อได้
Okay, giant death robot.
โอเค
Any ideas?
ไอ้หุ่นฆ่าคน ไปแล้ว
You won't take it on by yourself.
ไอ้หุ่นฆ่าคนนั้นเอาไง ดี
Just avoid it for now.
น่าจัดการไม่ ได้หรอก
I don't even know where I'm going.
หลบมันไปตอนนี้
Try to look for a way back to us.
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้ต้องทำอะไร หาทางกลับมาหาเราก็พอ เอ้ยกองล่วงโอเค โอ้ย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  เจอแล้ว
Run towards it! Trust me on this one.
วิ่งมาหาเรา เชื่อฉันตรงนี้
Right, to your left. Run for the shutter.
เอ้ยข้างซ้าย คุณชัย แฮกจออ้าวแล้วปิวไปแล้ว ไม่ได้แดก ลงโอเค แล้วไงต่อ ครับ
Nowhere to run.
ไม่มีที่หนีแล้ว
Corsica!
คอมซิ ก้า
This is where you don't let me down!
ตรงนี้แหละอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ ขอบคุณครับ อือ
Chai, you want to get out of there.
ใช้นะเอามาจากที่นั่นซะ
Thanks, Macaron.
ขอบคุณมักกะโรนโยนเหล็กมาให้หนึ่งแท่น เอาไปใช้สกอริงไปแล้ว
Not done yet.
ยังไม่จบแค่นี้โอ้โหแล้วโยนปองแปงปองแปง ไป กดปุ่ม
This should be of assistance.
นี่อาจจะช่วยได้ผมซินนามอน เดี๋ยวนะแล้วข้างในมีอะไรให้เราปะ เฮ้ย ว่าแล้วไม่งั้นไม่เปิดให้เราแน่นอน กดไม่โดนได้ไงวะ
It appears the break in its armor reveals a critical weak point.
เหมือนที่ พังที่แขน
I'm not sure it's enough to take that thing down, though.
จะเป็น weak point
Well, it's something.
มันพอที่จะจัดการได้ไหมล่ะไอ้ตัวนั้น อ่ะ
Just gotta get close to it.
เดี๋ยวฉันทำให้เองแค่เข้าใกล้แค่ต้องเข้าใกล้
Well, the good news.
โอเคเขา ดี
Think you lost me.
คิดว่ามันไม่สนใจฉันแล้ว จ้าเอื้อ สวัสดีครับ โอ้ศัตรู
Its arm is stuck. Any way you can reach it.
โอเคมันติดอยู่นายมาหาเราได้ไหม อาจจะไม่ให้ตอนนี้ รอแป๊บ
Peppermint!
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ เอาอันนี้เลยแล้วกันครับแน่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  อือ อ้าวพัง อืม อืม ไม่พังง่ายๆด้วย โอ้แล้ว ลงมาเจอไฟ อืม เอาพายุ เอาอันนี้ไปอีกรอบอันนั้นนั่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 นอือ อ้าวโอเค อือ ไอ้สองตัวอยู่ไหน
You got this, Mac.
No problem, guy.
อือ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  มักกะโรน อืมลงไปเลย เรียบร้อย สวยงามครับ ไม่ชอบพวกไฟเลย
Like that'll do it.
ไม่ทำอะไรหรอกนะแค่นั้นน่ะ
You're gonna do something, Shy. Do it now.
โอเคถ้าชายจะทำอะไรทำเลย
Hold on.
รอแป๊บ กำลังรีบไปทางไหนครับยังไงครับ อ๋อลงโอเค อือ มาก็ลอง
Bet you won't see this coming.
อาจจะไม่เห็นนี่มาก็ได้ อียา หล่อเท่ตัดแขนหนึ่งข้าง อ้าวล่วง สุดสุดแล้วทำอะไรต่อ
Where's Cinnamon?
เดี๋ยวนะซินนามอนอยู่ไหนเนี่ย
Do the job.
นี่อาจจะ work ก็ได้นะครับ
Perhaps that arm can still be used.
แขนนั่นอาจจะยังใช้ได้อยู่
What are you doing?
ซินนามอนนายทำอะไรตรงนั้นน่ะอ้าว
Finally be of assistance. I must.
ในสุดผมก็ช่วยได้แล้ว ผมต้องใช้โอกาสนี้ให้คุ้ม
Oh my, this is quite fun.
โอ้พระเจ้า นี่มันสนุกมากเลยนะเนี่ย
Mister Jai.
เห็นแล้วว่าคุณ enjoy เรื่องนี้ทำไมคุณชัย ทำไมคุณถึง enjoy
I'm compatible.
ผมเข้ากับอันนี้ด้วยแต่มันหนักอะ
A hand.
ผมใช้มือช่วยได้นะ ซินนามอน yes yes yes
Let's help him out.
ไปช่วยเขากัน คนในโลกนี้มันกระโดดสูงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
We ready?
พร้อมไหม เอาแล้ว
Let's do this.
มาลุยกันเถอะ ติวติว ติวติว ติวตีเปี้ยง ติวติวตี เปี้ยง ติวติว ติวติว ติวติวตี เปี้ยง ติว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  ตายยังตายหน่อยไหม เจอลำแสง เป็นไง นะวาดน่าโกรธซะด้วย อือ โอ้ฮีทยิงตุ้ม ผลระเบิดยิ่งใหญ่เกิน ซินนามอนไหวไหม
Cinnamon!
ซินนามอน
Was I dope, Mister Chai?
ผมหล่อเท่ไหม ครับคุณชาย
That was very dope, Cinnamon.
นั่นมันโคตรหล่อเท่เลยซินนามอน
Man, he is messed up.
Nothing I can't fix.
เขาแย่แล้วเนี่ย
Stop, Kale.
ฉันซ่อมไม่ได้เนี่ย
I will be fine. I'm glad to finally be useful.
ไปหยุดเคลผมไม่เป็นไรหรอก ในที่สุด ผมก็ได้มีประโยชน์แล้ว
I'll take it from here, man.
Guys, we gotta move.
เราจัดการเองทุกคนเราต้องไปแล้ว
This is it.
นี่แหละ
Let's close the set.
ไปปิดงานกัน โอเคครับผมก็ต้องขออนุญาตพัก Hi-Fi Rush part ที่ เก้า ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ part นี้ก็สั้นนิดนึงนะครับคือผมยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเล่นอะไรต่อก็เลยขออนุญาตพักตัดสั้นไว้หน่อยละกัน เกมนี้มันใกล้จะจบแล้วนะครับมันมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง chapter อันนี้ chapter ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับเหลืออีกหนึ่ง chapter เท่านั้นเอง เอาไว้ part หน้าเราค่อยมาดูกันต่อนะครับว่าซินนามอนจะรอดไหมเราจะจัดการเคลได้ยังไง แล้วแม่ของเปปเปอร์มินต์จะอยู่ดีหรือเปล่า สำหรับ part นี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันไปข้างล่างกันสักหน่อยแล้วกันนะครับโอ้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ